ก็ต้องยินดีต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่คอนเทนต์ทางว่า showcase อีกแล้วนะครับ โดยที่คอนเทนต์ของวันนี้นะครับ คนที่ส่งมาเขานำเสนอว่าเกมนี้เขาได้ Viego ที่ไวที่สุดก็คือ stage สองขีดหนึ่งนั่นเองนะครับ ผมเคยเล่นไว้เนาะ Viego แต่ผมไม่ได้เอามาทำคลิปนะครับ เพราะว่ากว่าผมจะ roll hit แม่งช้ามากๆ แต่ว่าคุณโอ้โหผมไม่อยากอ่านชื่อเขาเลยวะคนคนเนี้ยผมเรียกเขาว่าอะไรดีวะ คุณไลแล้วกันเออคุณไลก็ส่งมาว่ามันไวมาก เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะ hit ตอน stage ไหนนะครับ ซึ่งตอนนี้เขาได้ Viego สองดาวมาจาก Encounter เนาะเอโคจะให้ตัว สอง ดาวที่เป็นตัว หนึ่ง บาทกับทุกคนเนาะเขาได้มาเป็น Viego นะครับ ซึ่งตอนนี้เขามีประมาณ สี่ ตัวนะครับ แล้วเจอเป็น augment ฮีโร่ของ Viego หยิบมาครับ ตอนนี้ก็เท่ากับมี เจ็ด ตัวแล้วมีอีกใน shop อีก หนึ่ง ตัวเป็น แปด ตัวแล้วครับ แล้วกด roll ไปหนึ่งทียังไม่เจอนะ ได้เป็นเชนสองดาวมาก่อนนะครับ ไปต่อไหม เงินมีอยู่ สี่ บาท โอกาสฮิตค่อนข้างเยอะและเรียบร้อยครับ Viego สามดาวไปแล้วตั้งแต่สองขีดหนึ่งบวกกับมี เจ จี ให้ Viego ด้วย ก็ผมว่าน่าจะแซมนะ เจ จี เพื่อที่จะ win streak ยาวๆเลย Viego สามดาวมันควรที่จะต้องมีของนะครับ เรียบร้อยครับสแลมไปแล้ว เจ จี ตอนนี้ผมคิดว่า stage สองนี่น่าจะ win streak ยาวๆแน่นอน รอบนี้ก็ปลดล็อกยอริกมาครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราใส่ของ Viego มันจะปลดล็อกยอริกมานั่นเองทำให้เปิดเป็น Shadow Iris ได้นะครับ ผมเคยพูดผิด ไอ้เหี้ยผมต้องไปแก้คำพูดไว้ คือผมเคยเล่นไอ้คอนเทนต์ Viego ไว้นะครับ ผมไปพูด comp มันว่า Shadow Island ไอ้เหี้ยผมติดปากมาตั้งแต่ตอนที่เซตสิบหกใหม่ๆ จริงๆมันคือ Shadow Iris นะครับ คลิปนี้ผมมั่นใจเลยว่าผมไม่พูดผิดแน่นอน เพราะผมไปฝึกพูดไปแล้ว <laughs> ไม่ผิดแน่นอนครับ Shadow Iris comp นี้ โอเค ตอนนี้ก็เปิดเป็น สอง Shadow Iris นะครับ ลงไปเป็น Draven ก่อนเพื่อที่จะติด Quick Striker ให้กับ Viego จะทำให้ Viego เก่งขึ้น ซึ่งของ บี เอส สำหรับ Viego ผมรู้สึกว่าจะเป็น Titan เอ่อ Bloodthirst แล้วก็ เจ จี ไหม หรือใครมีเอ่อไอเทมที่ บี เอส สำหรับ Viego มากกว่าที่ผมพูดก็สามารถแนะนำมาได้นะครับ เพราะว่าผมไม่ค่อยได้เล่น Viego ซะส่วนใหญ่ แล้วผมก็ไม่ค่อยเห็นใครเล่นด้วย ผมก็เลยไม่รู้นะครับว่า บี เอส มันคืออะไรนะ แต่ถ้าเกิดเป็นผมผมก็จะสแลมเป็นแบบนั้นแหละ Titan Bloodthirst เจ จี ครับ สามชิ้นนี้เลย โอเค ส่วนในรอบวงนี้เขาเลือกหยิบเป็นเกาะนะครับ จริงๆเขาน่าจะอยากได้ผ้าคลุมแหละ แต่ว่าอดนะครับ โดนตัดไปที่หยิบกรอบอาก็น่าจะเอาไปทำเป็นไททันแน่นอน ก็รอธนูอีกสักชิ้นหนึ่งก็จะได้ของ บี เอส ให้ Viego แล้วนะครับ โอเค ตอนนี้ก็น่าจะ win streak ยาวๆเนาะ ไม่น่ามีอะไรนะครับในช่วง stage สอง แล้วก็ถ้าเกิดเราสามารถไปถึง late game ได้ บอร์ดที่มันจะ cap จริงๆ ที่ผมค่อนข้างจะชอบเล่นนะครับ เราจะเปิดเป็น ห้า Shadow Iris ใช่ไหม แล้วตัวที่เราจะเติมเพิ่มนะครับ ก็จะมีเป็น Loris ที่จะติด Warden คู่กับ Yorick นะครับ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นเอ่อเซราฟีน อ่ะ เซราฟีนจะติด Disruptor คู่กับเกวนเนาะ แล้วก็เติมเป็นคินเดตเข้าไปก็จะติดเป็นเอ่อ Quick Striker คู่กับตัวของ Viego นั่นเองเนาะแล้วก็เติมเป็นฟิโดอ่ะฟิโดก็จะเป็น Vanquisher คู่กับคาริสตา trade มันจะพอดีเป๊ะเลยเว้ย ถ้าเกิดเอ่อเล่นได้ตามที่ผมพูดอะนะ trade มันจะพอดีเลย ไม่มีขาดไม่มีเกินนะครับ พอดีเป๊ะๆเลย ลองเอาไปเล่นดูได้นะ แต่ผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะ ถ้าเกิดไม่มี augment ของ Viego แบบเนี้ยมาให้เล่นนะผมรู้สึกว่ามันจะไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะหรืออาจจะเล่นเป็น Viego แบกช่วงต้นเกม แต่เราจะไม่ roll Viego สามดาว เราจะเอาของที่ถือให้ Viego ถือต้นเกมครับไปใส่เป็นเทสในช่วงท้ายเกมก็ได้เหมือนกันเนาะอยู่ที่ว่าจะเล่นแบบไหนเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดได้เป็น augment Viego มาเราก็ควรที่จะทำ Viego สามดาวเนาะรอบนี้เขาได้มาเป็นไททันนะครับแต่ว่าธนูเหมือนจะเกินอยู่เขาเลือกจะทำไหมจริงๆควรทำนะเพราะว่า Viego มันเป็น fighter ครับมันกึ่งกึ่ง fighter อ่ะมันควรจะมีไททันในการกันตายนิดหน่อยโอเคแล้วได้เป็นไททันไปแล้วครับแล้วเขาเลือก slam ไปเป็น จี เอส เลยคือกะจะ tempo เลยครับไม่ได้รอของอะไรขนาดนั้นเดี๋ยวค่อยไปหาของเอาข้างหน้าก็ได้ แต่ว่า Viego ไม่มีดูดเลือดผมว่ามันอาจจะตายง่ายไปหน่อยไหมแต่ว่า stage สามเราไม่ต้องไปซีเรียสอยู่แล้วครับยังไงก็สามารถ win streak ต่อได้แน่นอน ถ้าเกิดเรามีของสามชิ้นใน Viego เนาะเดี๋ยวมาลุ้น augment ที่สองดีกว่าครับว่าจะได้เป็น augment item หรือเปล่าหรือจะเป็น augment อัพเวลและเหมือนจะมี Tear นะครับ Tear นี้หยิบไหมเราสามารถเอา Tear ไปรอทำเป็น HOJ ให้ Viego ได้นะครับโอเคเขาหยิบมาจริงด้วยเนาะก็สวยงาม item ค่อนข้างจะโอเคแล้วตอนนี้ก็เหลือแค่เก็บ win streak ยาวๆครับเพื่อที่จะขึ้นเวลเก้าไป cap board แบบที่ผมพูดนั่นเองอะเนาะ แล้วก็ปัญหาของคนเล่น Viego Augment นี่ส่วนใหญ่ก็คือน่าจะรู้ๆกันอยู่นะครับว่าถ้าเกิด roll ไม่ hit ตั้งแต่ช่วง stage สามแล้วเรา win streak ไม่ได้ มันมีโอกาสที่จะเก็บ stack ของ Shadow Iris ยาก แล้วก็อาจจะขึ้นเวลได้ช้านะครับ ถ้าเกิดเงินหมดนะ ผมก็เลยคิดว่ามันจะอาจจะไม่ได้เก่งขนาดนั้นเนาะสำหรับไอ้ Augment Viego นี่นะครับ ถ้าเกิดเป็นไปได้ไม่ได้อยากเล่นเอาคอนเทนต์อยากเล่นเอา rank ผมก็รู้สึกว่าไม่น่าหยิบเท่าไหร่นะ ตัวมันไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะครับ ก็เห็นไหม stage นี้มาคือโดนไอตัวของ <laughs> จินที่ไม่มีของยิงตาย <laughs> เสีย streak ด้วยบอร์ดแบบอะไรก็ไม่รู้เมื่อกี้เห็นไหมผมบอกแล้วว่าตัวมันไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะ Viego ถ้าเกิดเป็นตัวที่มันเก่งจริงๆนะ ช่วง stage สามอ่ะผมว่ามันควรที่จะ win streak ได้แบบยาวๆอยู่แล้วเว้ย แต่อันนี้เขาเลือกที่จะขึ้นเวลเจ็ดมาตั้งแต่รอบ สามหก เลยนะ เพราะว่าเขาค่อนข้างรวยนะครับ คุณไลตรงนี้ไลมาเป็นอ่าคาริซ่าเรียบร้อย ก็เปิดเป็น สี่ Shadow Iris ได้แล้ว เหลือแค่เก็บ stack ต่อไปเรื่อยๆ เพื่อที่จะปลดล็อกเทสมาแบกในช่วงท้ายเกมนะครับ บอร์ดนี้มันค่อนข้างจะ value ไม่ได้เยอะเนาะช่วงท้ายเกมนะครับ ปัญหาคือต้องหา Viego สามดาวนี่แหละ ถ้าเกิดเราจะเล่นหา Viego นะ แต่ผมรู้สึกว่าถ้าเกิดจะเล่นจริงๆอ่ะไม่ roll Viego อาจจะไอ้นี่ดีกว่านะ ไม่ต้องหยิบ augment ของ Viego แล้วก็ไม่ roll Viego ใช้ Viego แบกในช่วงต้นเกม แล้วก็ไปเล่นพวกตัว ห้า บาทในช่วงท้ายเกมอะไรแบบเนี้ยอาจจะพาสี่ดีกว่าหรือเปล่านะครับ ใครที่เอ่อช่ำๆบอร์ดนี้ก็ลองมาแนะนำกันได้นะ ผมก็ไม่ได้ค่อยช่ำเท่าไหร่ด้วยเพราะไม่ค่อยได้เล่นนะครับ โอเคในรอบนี้เขาได้มาเป็น Bloodthirst เรียบร้อยตรงนี้ Viego มีดูดเลือดแล้วครับ เราสามารถโยก จี เอส ชิ้นนั้นมาใส่ให้คาริซ่าได้ แล้วก็เอา Bloodthirst ให้ Viego นะ เดี๋ยวมาดูนะครับว่าเขาจะทำหรือเปล่านะ ผมว่าเขาควรจะทำเนาะใช่ไหมใส่ เจ จี ให้ Viego หรือเปล่า เพราะว่าคาริซ่ามันน่าจะเป็นเวทนะเขาเลือกที่จะทุบเกาะออกไปก่อนนะครับ ได้เอาเป็นธนูก็ไม่แย่นะ ธนูเราสามารถเอาไปทำเป็นไอ้นี่ได้นะครับเอ่อจอกอเวทอะวอยซับอะแล้วให้เทสถือช่วงท้ายเกมก็ได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าช่วงท้ายเกมเราจะทำของ บี เอส ให้เทสเนาะ เพราะมันจะเป็น carry รองให้เรานะครับ เอ่อไอเทมที่ผมรู้สึกว่าเก่งๆกับเทสเลยนะ ผมชอบใส่เป็นของเหลือๆเว้ย แต่ควรจะมีติดดูดเลือดให้มันสักชิ้นหนึ่งอะอย่างเช่น เอช โอ เจ หรือไม่ก็ Bloodthirst อะไรเงี้ย ส่วนที่เหลือก็ใส่ไปอะไรก็ได้ครับ แต่ผมชอบจริงๆก็ใส่เป็นตัด heal กับเจาะเกราะนี่แหละ เพราะว่าเทสมัน damage มันไม่ได้เวอร์ขนาดนั้นนะนะ ตัวแบกส่วนใหญ่จะเป็นจาก Viego แล้วก็จากฟิดเดิลมากกว่า ส่วนฟิดเดิลนี่ถ้าเกิดมีของเวทดีๆให้มันก็สามารถเอามาเล่นได้นะครับ แต่ถ้าเกิดไม่มีจริงๆก็สามารถเอาเป็น Thief's Glove ให้ ฟิดเดิลใส่ได้เหมือนกันเนาะ โอเค เดี๋ยวมาดู augment ที่สามกันดีกว่านะครับว่าคุณไลนี่เขาจะเลือกหยิบเป็นอะไร เขาน่าจะอยากได้เป็น augment econ ไหมหยิบมาเป็น augment combat นะครับ Piercing Lotus เอ้ยมันไม่ได้ชื่อ Piercing Lotus แล้วดิมันชื่อเอ่อ Water Lotus ป่ะเซตนี้ <laughs> เปลี่ยนชื่อเรื่อยๆเลยนะไอ้ augment Lotus เนี่ยที่จะทำให้ skill คริได้ครับ แต่หยิบอันนี้มาผมรู้สึกว่าไม่ค่อย work เท่าไหร่หรือเปล่าครับ เพราะว่า Viego มี เจ จี อยู่แล้ว เมื่อกี้หยิบไอ้ augment อันกลางอาจจะภาษีดีกว่าไหมไม่รู้นะครับตรงนี้แต่ผมรู้สึกว่าไม่ค่อย work เท่าไหร่นะ ในการหยิบเป็นเอ่อ skill ที่ skill คริได้ทั้งที่เรามีเอ่อของคริอยู่แล้วนะครับโอเคบอร์ดนี้เราจะสามารถชนะได้ไหมโอเค ชนะได้อยู่ครับ ข้อเสียของบอร์ดของคุณไลตอนนี้คือตัวแท้งค่อนข้างบางนะครับ ไม่รู้ว่าจะขึ้น แปด ไป roll ก่อนไหม หรือจะ skip เวล แปด เพื่อที่จะไปเวล เก้า เลยดี รอบนี้เลยครับ น่าจะเป็นรอบที่เขาต้องเลือกว่าเขาจะขึ้น แปด เลยหรือเปล่า หรือค่อยๆไปดี แต่เหมือนเขาจะยังใจเย็นอยู่นะครับ ไม่เลือกที่จะขึ้น แปด เขาค่อนข้างจะมั่นใจในบอร์ดตัวเองนะ ด้วยความที่เลือดยังเยอะอยู่ด้วยนะครับก็สามารถเล่นแบบ slow life ได้ ไม่ได้ tempo อะไรขนาดนั้น ไปเรื่อยๆชิวๆแต่อาจจะเป็นข้อเสียนิดหน่อยเพราะว่าบอร์ดเราอะถ้าเกิดจะให้มันดีๆเลยควรที่จะ tempo นะครับเพื่อที่จะรักษา win streak ไว้อะอันนี้การที่เขาไม่ขึ้นเวลเห็นไหมมันก็เลยทำให้แพ้ fight นี้หรือเปล่าโอเค Viego ยังเอาให้ได้อยู่นะครับเกือบจะแพ้อยู่นะ แต่ว่ายังชนะไปได้อยู่อ่ามันมีโอกาสที่จะแพ้เว้ยควรที่จะ tempo ขึ้นไปเลย แล้วก็ไปหาพวกตัวสี่บาทสองดาว หรือไม่ก็ตัวแท้งสองดาวอะไรเงี้ยมาช่วยรับตีนนิดหน่อย อาจจะเหลือเงินไว้สัก สามสิบ บาทนี้ครับอย่างเงี้ยครับไม่ roll หมดตัวเนาะเพราะว่าถ้าเกิด roll หมดตัว econ เสียแน่นอน ขึ้น แปด ไปก็ roll สัก ยี่สิบ บาทอะไรอย่างงี้หาตัว สอง ดาวเพิ่มแล้วก็ win streak ยาวๆไปยัน stage ห้าแล้วก็ปลดล็อกเทสออกมาไปขึ้น เก้า หาเทสสองดาวมาเล่น แล้วก็ cap board อย่างที่ผมพูดไปตอนแรกนั่นเอง วิธีเล่นก็จะประมาณนี้แหละครับไม่ได้มีพลิกโผอะไรมาก แล้วเขาเลือกที่จะทำของให้คาริสตาไปเลยนะครับ ไม่เก็บไอเทมเลย คุณไลนี่เขาค่อนข้างจะไอ้นี่นะ เรื่องไอเทมนี่เขาค่อนข้างจะเอาเรื่องอยู่นะ ไม่ดองไอเทมไม่อะไรเลยนะครับ มีอะไรทำอะไรได้ใส่ไปเลย เขาน่าจะถือคติเดียวกับผมหรือเปล่าที่ไอเทมแบบว่านับเป็น สาม อย่างพอก็คือของแท้งของเวทของกายภาพเนี่ยครับ <laughs> เขาอาจจะถือคติเดียวกับผมไม่ค่อยดองไอเทมเท่าไหร่โอเคก็เป็นเรื่องที่ดีนะ ถ้าเกิดจะเล่นเอา top four ไม่ได้จะเล่นแบบหวังโลภเอาที่หนึ่งอะไรขนาดนั้นการทำไอเทมไปเลยแบบเนี้ยถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้บอร์ดเราแข็งไอเทมเราจะ มีทุกชิ้นอ่ะเออมีทุกชิ้นที่เกมให้มาเงี้ยแล้วเราก็จะโอกาสชนะเยอะนั่นเองนะครับรอบนี้ก็ปลดล็อกเชสมาเรียบร้อย ก็น่าจะเปิดเป็น ห้า Shadow Iris ได้แล้วนะครับ เขาเลือกที่จะเอาไปลงแทนตัวอะไรไม่รู้นะครับ เมื่อกี้แป๊บๆก็เป็นสี่ Warden ไปก่อนเนาะแต่จริงๆคือเอ่อเราจะเปิดแค่ ห้า Shadow Iris เนาะแล้วก็ ลงตัวแบบที่ผมพูดไปอะ trade มันจะพอดีเป๊ะเลย แต่ไม่รู้ว่าคุณไลเขาจะไป cap board แบบไหนนะครับ ก็เดี๋ยวต้องรอดูเอาช่วงท้ายเกมนะ แล้วเขาเลือกที่จะถอดของนะครับ เอามาเป็นไททันกับ Bloodthirst แทน แล้วเลือก เจ จี ไปใส่ให้เอ่อเทสแทนกระจายไอเทมนะครับ ก็ได้อยู่นะ เดี๋ยวค่อยเอาไปหาไอเทมให้เบียโก้ใหม่ชิ้นหนึ่งก็ได้ แต่เบียโก้ผมรู้สึกว่าใส่อีกชิ้นหนึ่งเป็นไอ้นี่ไปเลยดีไหม Edge of Night ไปเลยดีหรือเปล่า ก็อาจจะ work อยู่นะ เออผมว่าแบบใส่กันตายมันเยอะๆเลยก็อาจจะ work อยู่ เพราะว่าผมเคยลองอยู่เกมหนึ่งอะไอเวียโก้ใส่ของ สาม ชิ้นเอ่อ Bloodthirst Titan Edge of Night อะคือแม่งตายยากมากเว้ย แต่ผมไม่รู้ว่ามัน บี เอส หรือเปล่าดิ เพราะว่าผมเล่นไปเกมเดียว ผมก็ไม่รู้ว่ามัน บี เอส จริงไหมนะครับ <laughs> แต่ผมรู้สึกว่ามันเก่งดีนะ ใส่ เจ จี ไปอาจ damage อาจจะไม่ได้เวอร์ขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าเวียโก้มันเน้นตีมากกว่าเนาะ ตัวมันเป็น Quick Striker ครับ โอเค รอบนี้เขาได้ Tear เพิ่มมานะ จาก augment ที่ สอง ก็เลยที่จะ slam ไปเป็นอ่ะ slam ไปเป็นแยกส่วนให้อันนี้ก่อนอ่าคาริซ่าก่อนเนาะ ไม่รู้ว่าเขาจะทำเป็น blue buff หรือเปล่านะครับ ซึ่งคาริซ่ามันเป็นสาย caster นะ ใส่ blue buff ก็ไม่แย่นะครับ แล้ว Tear ชิ้นหนึ่งก็ลุ้นหมัดจากในแอนวิลโอ้โห ไม่มีอะเดอ่าถ้าลุ้นหมัดได้จะทำเป็น เจ จี ให้เทสได้นะแอบเสียดายนะครับ อันนี้เขาเลือกหยิบมาเป็นผ้าคลุมนะ น่าจะเอาไปทำเป็นอะไรเอ่ย ทำเป็น Adaptive Helm หรือเปล่า ใส่ให้เทสเขาคิดอยู่นะครับ เอายังไงดีว่าไอเทมแบบนี้ ผมว่าเขาน่าจะเซ็งแหละ ไม่เจอหมัดนะครับ เขาน่าจะอยากได้ เจ จี ให้เทสนะ อ่าเขาเลือก slam ไปเป็นไอ้นี่นะเอ่อ Spirit Visage ใส่ให้ตัวแท้งนะครับ แต่เวียโก้ตอนนี้เหมือนจะของไม่เต็มนะ อาจจะต้องย้ายเอ่อ เจ จี มาใส่เวียโก้ก่อนดีไหม เพราะว่าตอนนี้เวียโก้เป็นตัวแบกอยู่นะครับ คาริซ่ามันยังไม่ สอง ดาวนะ ใส่ไอเทมไปอาจจะไม่ได้แบบเวอร์ขนาดนั้น เอา เจ จี มาใส่เวียโก้ก่อนจะดีกว่าไหม ก็อยู่ที่พิจารณาเลยครับว่า scout ดูแล้วบอร์ดคนอื่นเขาแข่งพอที่จะต้องใส่ เจ จี ไหมนะครับ ถ้าเกิดตัวแท้งเยอะก็สามารถใส่ เจ จี ให้เวียโก้เพื่อที่จะให้มันล้มแท้งไวๆได้เหมือนกันนะ โอเครอบนี้เขาลงไปเป็นเอ่อเอมเบซ่านะครับ เปิด trade Vanquisher ให้คาริสตามันสามารถ skill คีได้ ก็โอเคครับ ตอนนี้ขึ้นเก้ามาแล้วด้วย แต่ผมเชียร์ว่า cap board แบบที่ผมพูดน่าจะ work กว่านะครับ เพราะ trade มันจะเป๊ะเลย ผมอย่างที่ผมพูดเลยครับว่า <laughs> เชื่อผมเป็นคนโรคจิตแม่งชอบ trade ที่มันเป๊ะๆอ่ะ โดยรวมสถานการณ์ของบอร์ดคุณไลตอนนี้คือค่อนข้างจะเอาเรื่องอยู่นะครับ โอกาส top four คือมัน ร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วครับ แต่ว่าโอกาสจะได้ที่ หนึ่ง ที่ สอง นี่แหละ ก็ต้องไปลุ้นเอาว่าไอ้พวกบอร์ดที่ สอง ที่ สาม เนี่ย มันจะ cap board แล้วมาตบคุณไลทิ้งหรือเปล่านะครับ เพราะว่าบอร์ดนี้มัน value ไม่ได้สูงอย่างที่ผมบอกไปตอนแรกเลยครับ บอร์ดมันค่อนข้างจะใช้เงินน้อยอะเนาะ เออ มันต้องมีเออมันต้องมีเวโก้ไว้อะพวกตัว หนึ่ง บาท สอง บาทอะไรเงี้ย มันต้องมีไว้ อย่างเช่นเกวนเงี้ย มันก็ไม่ได้เป็นตัว damage นะครับ ก็เอามาลงมันก็อาจจะเสียสล็อตไปหนึ่งช่องเพื่อที่จะเติม trade แค่หนึ่ง trade อะไรเงี้ย บอกแล้วไอ้ comp ของ Shadow Iris มันไม่ได้เก่งขนาดนั้นด้วยนะครับ ก็ต้องไปลุ้นว่าบอร์ดอื่นเขาจะทำพวกบอร์ด legend อะไรมาตบคุณไลทิ้งหรือเปล่านะ แต่ก็ไม่แน่นะครับ เพราะว่าล็อบบี้นี้มันไม่ได้รวยขนาดนั้นเนาะ จากที่ผมไปดูดูมาคือคนอื่นไม่ค่อยมี Augment Econ กันเท่าไหร่นะเว้ยทุกคนเอ่อมีแค่บอร์ดฮุไลนี่แหละที่ขึ้นเก้ามาก่อนเพื่อนเลยนะ ก็โอกาสอาจจะได้ที่หนึ่งที่สองเยอะอยู่นะตานี้นะ โอเคแล้ว top four ไปเรียบร้อยครับ ตอนนี้เราเจอเป็นแอนนี่ถือ Thief's Glove กับมีเอ่อไอ้นี่อยู่นะ ตาของแวนคิวเชอร์อยู่เขาจะเอาไหม แต่ผมเดาว่าเขาน่าจะเอาอ่าโอเคเอามาครับเพื่อที่จะเปิด trade แวนคิวเชอร์เพิ่มนะ อาจจะเอาไปใส่ให้เวียโก้ดีไหมเพิ่ม damage ให้เวียโก้ไปเลย ถ้าผมจำไม่ผิดเวียโก้มันน่าจะเป็นสายไฮบริดปะมันน่าจะใส่อะไรได้หมดเลยนะครับ ที่เป็นของแบบเอ่อเวทกายภาพอะไรเงี้ยน่าจะใส่ได้หมดเลยนะแล้วเขาใส่ให้เวียโก้จริงด้วยนะครับ ตอนนี้ trade ก็เป็น ห้า Shadow Iris สี่ Warden แล้วก็สาม Vanquisher นะครับ ก็เอาเรื่องอยู่ไม่แย่บอร์ดนี้ แต่ว่าเขาต้องหาเอ่อคินเดตมาใส่แทนไอ้นี่เนาะใส่แทนชื่ออะไรนะดาเคนนะครับดาเคนอะไรล่ะดาเวน <laughs> ผมไปสับสนกับดาคินกับเดเวนนี่แหละ <laughs> เพราะว่าคินเดตมันเป็นตัว ห้า บาทนะครับ ยังไงมันก็น่าจะเก่งกว่าไอ้นี่อยู่แล้ว และเรียบร้อยแล้วไง พูดยังไม่ทันขาดคำนะครับ เหมือนจะโดนบอร์ดจิงตบ เอาเรื่องแล้วไงตานี้นะครับ เพราะว่าบอร์ดนี้มัน value สู้บอร์ดจริงไม่ได้นะครับ แล้วฝั่งตรงข้าม hit จิงสามฮิตเอ่อเซจูนี่สามไปแล้วด้วย เอาละครับ โอกาสชนะมันเริ่มจะน้อยลงแล้วนะครับ ตานี้แล้วเขาเปลี่ยนเป็นเอ่อคินเดตจริงด้วยนะ ถือเป็นตัวเลือกที่ถูกต้องที่ต้องทำนะครับเราได้มาเป็นคาริสตาสองดาวเรียบร้อยกับเอมเบซ่าสองดาว แต่ว่าเอมเบซ่าอันนี้คือไม่มีสล็อตลงไหมอ่ะเขาเลือกที่จะถอดวอร์เดนออก หนึ่ง ตัวนะครับ แล้วใส่เป็นแวนคิวเชอร์ไปแทน แล้วก็เลือกที่จะถอดของจากเทสออกมาใส่เป็นอของเต็มชิ้น สอง ชิ้น แล้วก็เอาของเหลือเศษนะครับ เพราะว่ามันเป็น stage ห้าแล้วเนาะไอเทมมาได้เต็มชิ้นอยู่แล้ว เดี๋ยวก็ไปรอลุ้นรอบ creep เอาของอีกชิ้นหนึ่งให้เทสนะครับ โอเค คุณไลนี่เขาค่อนข้างจะเล่นเป๊ะอยู่นะ ไม่ค่อยมีช็อต misplay เท่าไหร่ เอาเรื่องอยู่ตานี้ แล้วก็ผมลืมพูดไปเลยนะครับสำหรับใครที่มีคอนเทนต์อยากจะนำเสนอผม ก็สามารถส่งมาได้ที่แฟนเพจผมเลยนะครับ ลิงก์จะอยู่ที่ใต้ description นะ ไม่ว่าจะเป็นคอนเทนต์อะไรก็ตามนะครับ ส่งมาได้หมดเลย ไม่จำเป็นต้องเป็นคอนเทนต์เวอร์ๆนะยังคอนเทนต์แบบพวกเอ่ ตัวละครใส่ item artifact แปลกๆ แล้วมันเก่งเอ่อ comp reroll ตัวแปลกๆอะไรเงี้ยสามารถส่งมาได้หมดเลยนะครับ หรืออาจจะเป็น play แบบเอ่อตลกตลกแบบเล่นเอ่อแบบแปลกๆอะไรเงี้ยก็สามารถส่งมาได้นะครับผมจะเอามาเป็นคอนเทนต์ได้หมดเลยนะทุกคนไม่จำเป็นต้องเป็นพวกเอ่อ trade ลุงห้าบาทสามดาวอะไรซึ่งเป็นส่วนใหญ่แบบนี้คือไม่ไม่ต้องแบบนั้นก็ได้นะครับเอ่อแบบนั้นอ่ะผมค่อนข้างจะไม่ได้เอามาเท่าไหร่เว้ยคนที่ส่งมาครับทุกคนก็คือไอ้พวกห้าบาทสามดาวพวก trade ลุงอะไรเงี้ยคือมันค่อนข้างจะจำเจไงผมอยากได้แบบอะไรแปลกๆเนี่ยทุกคนเออถ้าเกิดอยากจะทำคอนเทนต์สามารถส่งมาได้เลยนะครับคอนเทนต์อะไรก็ได้กินเกียร์นะฮะอะไรก็ได้นะครับยินดีที่จะดูแล้วก็เอามาทำคลิปเลยถ้าเกิดผมชอบนะก็ต้องขอบคุณทุกคนที่ส่งเข้ามาด้วยนะครับโอเครอบนี้เจอเป็นบอร์ดเดมาเซีย reroll นะครับที่มีโอ้โหมีโซน่าสามด้วยนะแล้วก็เวนสามดาวแต่ว่าเวนตัวนั้นไม่มีคาเคนฟิลลี่แต่มีเป็นเดดเบดแทนแต่พอโดนเวียโก้ล้วงตายไปแล้วไม่ใช่เวียโก้ตัวนี้แม่งเข้าไปล้วงตายหมดเลยนะครับฝั่งตรงข้ามเขาเล่นเป็นซาเฮนนะไหวหรือเปล่าซาเฮนตายเกิดมาหนึ่งรอบนะครับแล้วเข้าไปสับสับคาริสตาไหวไหมคาริสตาปา skill ไปครับไม่รอดนะซาเฮนแล้วเรียบร้อยครับฝั่งตรงข้ามตายไปเลย ตอนนี้น่าจะเหลือประมาณสองคนสุดท้ายไหมอ่ะเหลือสามคนนะครับไม่ใช่บอร์ดเมื่อกี้คือฮิตเอาเรื่องอยู่นะทุกคนแต่ว่าโดนบอร์ดนี้ตบไปว่ะช็อตเมื่อกี้แหละเวียโก้แม่งเข้าไปล้วงอ่ะถ้าเกิดเวียโก้มันไม่เข้าไปล้วงเนี่ยผมว่าอาจจะแพ้ไปแล้วแล้วบวกกับคาริซ่าแม่งเก็บ stack ไอ้ธนูมันไว้เยอะปาซาเฮนทีเดียวแม่งตายไปเลยเอาเรื่องจัด ก็ต้องไปลุ้นกับบอร์ดที่สองแล้วครับว่าจิง reroll เนี่ยเราจะไหวหรือเปล่านะครับรอบนี้เจอเป็นบอร์ดที่สามที่เล่นเป็นบิดวอเตอร์นะแต่ยังไม่มีอะไรเวอร์เท่าไหร่เป็นบอร์ดแบบปกติเลยแต่เขาน่าจะเปิดเป็นเจ็ด Bilgewater ปะจริงๆคือไม่ค่อย work เท่าไหร่นะเจ็ด Bilgewater มันไม่ได้เก่งครับผมว่าไปเล่นเป็นบอร์ด legend จะดีกว่านะถ้าเกิดขึ้นเก้าได้แบบนี้นะครับไปใส่พวกตัวห้าบาทอะไรเงี้ยแล้วเปิดเอ่อ Bilgewater ไว้แค่สามพอก็มีเป็นนอติลุสเอ่อ เอ็ม เอฟ แล้วก็ทำเค้นก็จะเหลือไว้สามตัวเนี้ยแล้วที่เหลือก็ใส่พวกตัว สี่ ห้าบาทอะไรแบบนั้นดีกว่าเนาะอาจจะ work กว่านะครับเพราะเจ็ด Bilgewater มันไม่ได้เก่งขนาดนั้นน่ะ โอเครอบนี้เจอเป็นบอร์ดจริงแล้วเพราะว่าเหลือกันสองคนสุดท้ายแล้วจะไหวหรือเปล่าจริงตัวนั้นตึงเอาเรื่องอยู่นะแล้วก็เอ่อเซจูนี่สามดาวด้วยแต่เซจูนี่ตัวนี้เหมือนจะขาดกากอยนะครับไม่รู้ว่าจะยืนรับ damage ไหวหรือเปล่าด้วยความที่เอ่อเวียโก้ตัวนี้ใส่ ใส่เอ่อ spat ของแวนคิวเชอร์ด้วยครับ damage ค่อนข้างจะแน่นๆอยู่ไอเชี่ยแล้วทำไมจิงกระโดดมาตรงกลางวะอ๋อ skill ของเทสว่ะไอเชี่ยเทสจับจิงรวบมาตรงกลางเอาแล้วไง <laughs> บอร์ดนี้แม่งจะชนะไอ้นี่ได้จริงเหรอเนี่ยชนะเอ่อจิง reroll ได้จริงเหรอวะเนี่ยแต่ว่านั่นแหละครับเพราะว่าเขาฮิตเวียโก้ตั้งแต่สองขีดหนึ่งอ่ะเขาขึ้นเก้าได้ชิวๆแบบเนี้ยมันโอกาสชนะเยอะอยู่แล้วเว้ยบอร์ดเนี้ยอย่างที่ผมพูดไปตอนแรกเลยครับถ้าเกิดบอร์ดเนี้ยต้องไป roll เวียโก้สามดาวโอกาสขึ้นเก้ามันจะยากแล้วก็เอ่อถ้าเกิดเงินไม่พอจริงมันจะทำให้แบบว่าไอ้นี่เนาะขึ้นเก้ามา cap board แบบนี้ได้ยากอะเนาะก็นั่นแหละครับบอร์ดนี้มันเขาฮิตตั้งแต่สองขีดหนึ่งไงเวียโก้มันก็เลย snowball มาได้จนตอนนี้เขา ค่อนข้างจะฮิตหลายตัวแล้วนะครับ ก็เลยทำให้น่าจะชนะบอร์ดจิงได้ด้วยความที่เทสสองดาวตัวนี้มีไอเทมแม่งรวบจิงเข้ามาเนาะ อันนี้ฝั่งตรงข้ามคือต้องแก้เกมด้วยการขยับจิงออกนะครับ ไม่ให้เทสรวบมาตรงกลางนะ ไม่งั้นคืออาจจะเป็นภาพแบบเมื่อกี้ได้นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าภาพจะเปลี่ยนหรือเปล่านะครับ ตานี้แต่ position อะไรเหมือนเดิมเลย แต่เวียโก้เข้าไปถึงตัวหลังแล้วครับ แต่ว่ายังติดแทงอยู่ ส่วนจิงตัวนี้ stack เต็มไหม stack เต็มไปแล้วครับ แล้วซอยรัวๆซอยรัวๆเทสตายไหมเทสตายไปแล้วครับ ตัวนี้จิงเอาให้หมดบอร์ดเลยครับ ด้วยความที่จิงไม่โดนรวบไง เห็นไหมครับทุกคน อันนี้คือฝั่งตรงข้ามที่ต้องขยับตัวแบบว่า scout บ่อยๆแล้วนะว่าเขาเอาเทสไว้ตรงไหนนะครับ แล้วพยายามเอาจิงออกห่างให้ได้มากที่สุดไม่งั้นคือโดนแน่นอน โดนเทสรวบตึงนี่คือตายแน่นอนนะครับ โอเครอบนี้เขาตัดสินใจขึ้นเวลสิบไปเลยนะ แล้วก็จะเปิดเป็นห้า Vanquisher นะครับ จะทำให้บอร์ดแบบแรงขึ้นแน่นอน ก็เดี๋ยวมาดูกันครับว่ารอบนี้ภาพจะเปลี่ยนหรือเปล่านะครับเขา position เดิมเลยว่ะไอเชียแล้วเทสมันเดินไปตรงนั้นน่ะ <laughs> ผมว่าเขาควรขยับหน่อยนะ ไม่รู้ว่าจะโดนรวบอีกหรือเปล่านะครับ รอบนี้ แต่เออเหมือนจะติดแทงอยู่ แต่นั่นแหละครับไอเซจูนี่เขาขาดกากอยอ่ะมันยืนได้ไม่นานได้นานไม่พออ่ะแล้วยังไงไหวหรือเปล่ารอบนี้โอ้โหก็ยังไม่ไหวอยู่ดีว่ะ ถ้าเกิดเอ่อฝั่งตรงข้ามได้กากอยให้เซจูนี่ผมบอกเลยว่าน่าจะน่าจะตึงมือแน่นอนครับก็ก็ต้องลุ้นในรอบคีปเอาเนาะว่าจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าเนาะ โอเค ตอนนี้ก็ออนแจกไอเทม artifact เรื่อยๆนะ รอบนี้ได้เป็น Lich Bane หรือเปล่านะไอเทมชิ้นนี้ผมจำไม่ได้นะครับ โอเค ก็ส่วนตอนนี้คือของของคุณคุณไลนี่ก็เหมือนจะขาดแค่ของแท้งอย่างเดียวนะ ต้องลุ้นในแอนวิลนี้นะครับว่าจะมีไอเทมแท้งใส่ให้ออนไหม โอ้โหเคีย damage ล้วนเลยจะหลุด เอาถอดมาเป็น เอ้ยเขาได้มาเป็น Edge of Night นะครับเลือกที่จะใส่ให้เบียโก้หรือเปล่า โอ้โห แล้วเขาได้ของ บี เอส ให้เบียโก้เลย เลือกที่จะไม่ใส่ตา Vanquisher ให้เบียโก้ด้วยนะครับ damage อาจจะขาดหรือเปล่ารอบนี้ แต่ไม่แน่ครับเบียโก้ได้ของ บี เอส มัน บี เอส หรือเปล่าวะทำไมคุณไลเขาใส่ไอเทมเหมือนผมเป๊ะเลยวะ <laughs> หรือว่าเป็นไอเทม บี เอส วะเนี่ยอาจจะ บี เอส แล้วเนาะก็เดี๋ยวมาดูนะครับว่ารอบนี้ภาพจะเปลี่ยนหรือเปล่าเบียโก้ได้ของดีๆแบบนี้นะครับ แล้วเซจูนี่ตายไหมยังรับตีนได้อยู่แล้วเบียโก้เข้าไปถึงตัวหลังแล้วครับพยายามฟันอยู่แล้วติด Edge of Night เป็นหนึ่งรอบไงไอ้เชี่ย Edge of Night diff แล้วชนะเลยหรือเปล่าเรียบร้อยไง ไอ้เชี่ย Edge of Night diff จริงว่ะเอาเรื่องแสดงว่าน่าจะเป็นไอเทม บี เอส ของเบียโก้หรือมั้งสามชิ้นนี้นะครับ โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคอนเทนต์ในวันนี้เนาะก็ต้องอฝาก ทุกคนไว้ด้วย ถ้าเกิดมีคอนเทนต์ก็สามารถส่งมาได้นะครับ แล้วก็ต้องขอบคุณคุณไลค์ที่ส่งเข้ามาด้วย แล้วก็คนด้วยนะครับที่ส่งเข้ามาในแฟนเพจเนาะเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้ผมผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาที่นี้ด้วยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันครับฝากกดไลค์กด subscribe ด้วย สวัสดีครับ
One die, and I one live.